สวัสดีค่ะ ฉันมีแนวสิมาเว้าสู่ฟังค่ะ นี่ฉันปลูกเองค่ะ ลูกสาวปลูกอยู่นาค่ะ ดูแลนำกัน ไปเบิ่งนำกันค่ะ ดูแลอยู่นา หมากกระทกรก ภาษาอีสานเขาเอิ้นหมากกระทกรกนะค่ะ นี่ ภาษาภาคกลางเขาเอิ้นเสาวรส คันผู้ใดขี้เป็นหมักมัน ขี้แก่นคือขี้กระต่ายเนี่ย ขี้ยากๆ เนี่ย อันนี้กินแค่ตะเว็นบ่าย กินแค่วันละสองลูก ขี้ตามปกติ ยามเช้าตื่นมาขี้เลยลัวะโลดค่ะ สำบายที่สุด เนี่ย คือหมากกระทกรก ฉันสิกินให้เบิ่ง ฉันกิน วันหนึ่งฉันกินสองลูกก็มี สามลูกก็มี เพราะว่าเจ้าของปลูกเองค่ะ กินตะเว็นบ่ายนี่ฉันสิกินเลยค่ะ เราสิค่ำนี่กินเลย นี่กินให้มันถ่ายง่าย ยามมื้อเช้าถ่ายสบาย บ่ต้องว่าขี้ยาก ขี้บ่ออก บ่ต้องว่า ระบายยาก ระบายบ่ออก บ่ต้องว่าค่ะ นี่ปาดมามันเป็นเนื้อจั่งซี้ค่ะ มันสิเป็นเนื้อลักษณะนี้ ผู้ลางคนก็ไปปั่นกิน แต่ว่าฉันบ่ปั่น ฉันกินจั่งซี้เลยค่ะ ถ่ายง่ายพร้อม นี่ ฉันกินจั่งซี้เลย นี่ ฉันตักกินจั่งซี้เลย แซ่บค่ะ เปรี้ยวหวาน มีวิตามินพร้อม นี่แหละค่ะ ทุกมื้อ ทุกมื้อ แล้วสิระบายง่าย ยามมื้อเช้าก็ระบายตามปกติ ฉัน 70 กว่าปี แต่กี้ฉันเป็นถ่ายยากมา 3 ปีค่ะ ไปหาแต่หมอ หมอก็ให้แต่ยาระบาย ฉันก็บ่อยากกินยา เพราะว่าฉันมากินหมากกระทกรกนี่ค่ะ หมากกระทกรก คือเขาเอิ้นว่าหมากเสาวรสนี่ค่ะ กินเข้าไปนี่มื้อละสองสามลูกเท่านั้นล่ะ ยามมื้อเช้าตามปกติเลยค่ะ ตักกินเลย เปรี้ยวหวานค่ะ สิเปรี้ยวหลายก็หวานค่ะ อันนี้หมากสีม่วง มีหมากสีม่วงก็มี มีหมากสีเหลืองก็มีค่ะ เป็นยาอีหลี ฉันยอมรับเลยค่ะ หมากอันนี้ อันนี้ฉันกินทุกมื้อเพราะว่าปลูกเองค่ะ ปลูกเอง ปลูกเองกับมือค่ะนี่ ปลูกอยู่นา เรากินทุกมื้อ เราก็กินทุกมื้อ เราก็สิระบายง่าย ยามมื้อเช้า ผู้ใดว่ามันบ่ระบาย มันยาก ท้องอืดท้องนั่น กินอันนี้ค่ะ สำบาย คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ